ตะแกสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในเรื่องสัตว์สัตว์นะครับ ในเรื่องสัตว์สัตว์ นะครับ วันนี้มาดูกันในหน้าที่ ยี่สิบ นะครับ หน้า ยี่สิบ ซึ่ง ถ้าใครยังไม่ได้จด นะครับ ต้องจดก่อนนะครับ เพราะครูแป๊กจะพูดเร็วเลย เพราะว่าถือว่าจดมาแล้วนะครับ ถือว่าจดมาแล้วก็จะพูดในส่วนที่ ที่คิดว่าทุกคนจดมาแล้วเลยนะครับ เอาละเดี๋ยวปรับแสงนิดนึงจะได้สว่างหน่อย อุ้ย อุ้ยทำไมมืด อุ้ยทำไมมืด แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งปรับสีก่อนอ่าโอเค ปรับแสงสีเสียงหน่อยอ่า ยังมืดอยู่ไหมอ่ะ อ่ะโอเคครับ ได้นะอ่ะโอเคครับ ก็คือ ในหน้าที่ ยี่สิบเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ซึ่งมีอยู่ แปด อย่างนะ ซึ่งลูกต้องไปจำมาไปท่องมานะครับ ข้อแรกเนี่ยก็ถามว่ากุ้ง มีกับแมลงมีหกขา นะครับ เพราะว่ากุ้งมีมากกว่าหกขา แต่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าขาเป็นข้อเหมือนกันครับ เขาวัดกันที่ความเป็นข้อของขานะครับ นี่ขีดเส้นใต้ครับ ขาเป็นข้อ นี่ โอเคไหมครับ นี่คือสิ่งที่ให้กุ้งกับแมลงเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับข้อสอง นะครับ ใครไม่จดทีไปกดไปตรงไฟล์ตรงหัววิดีโอนะ มันจะมีไฟล์แนบอยู่นะครับ มดนะครับ เดินกับลังตามกันเพราะฟีโรโมน ฟีโรโมนนี่เป็นชื่อสารเคมีนะ เอาไว้นำทางเอาไว้ดึงดูดนะครับ ข้อสามบอกว่าข้อใดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ ที่อาศัยอยู่ในน้ำก็คือกระปังหาครับ ส่วนไอ้ม้าน้ำนี่เป็นปลานี่มีกระดูกสันหลังนะ นะครับ ไส้เดือนไม่มีกระดูกสันหลังแต่อยู่บนบก นะครับ อันนี้คือครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ จิ้งจกน้ำมีกระดูกสันหลัง นะครับ กระปังหานี่เป็นสัตว์นะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกับพวก อะไรอะ ปะการัง ดอกไม้ทะเลอะไรพวกนี้นะครับ ข้อใดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งหมด ก็คือขอไข่นะครับ โลมานี้ไม่ใช่นะครับ โลมานี้เลี้ยงลูกด้วยนม ปลากัดเป็นปลา ฉลามเป็นปลานะครับ ดาวทะเลไม่มีกระดูกสันหลังนะ หมึกทะเลไม่มี ปลากระพงมีนะครับ เป็นกลุ่มปลา ข้อห้าครับ สัตว์ในพวกใดจุดเด่นกลุ่มเดียวกับหอย หอยและหมึกครับ ตอบคอควาย หอยและหมึกจะอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ ข้อห้าตอบคอควาย ข้อหก สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง พวกใดมีมากที่สุดก็คือแมลงครับ แมลงจะมีมากสุดเลย สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ มีสามในสี่ของสัตว์โลกทั้งหมด โอเคไหม นะครับ อันนี้ก็จดมาหมดแล้วนะครับ ก็มาฟังครูแป๊กแบบเร็วๆนะครับ ต่อไปครับข้อเจ็ด ข้อใดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งหมดนะครับ ก็คือ คอไข่กับงองูนี่ถูกทั้งคู่เลยนะครับ ช้อยอาจจะไม่ดีนะครับ หิ่งห้อยนี่เป็นแมลง นะครับ แมลงก็อยู่ในกลุ่มไม่มีทากเห็บกิ้งกือ พวกนี้ไม่มีหมดเลยนะครับ ต่อมาครับข้อแปดลำตัวกลวงอาศัยอยู่ในน้ำจืดขีดเส้นใต้น้ำจืดหน่อยลูก น้ำจืด น้ำจืดนี่คือไฮดรานะ จำไว้เลยไฮดราชอบน้ำจืดนะครับ ข้อเก้าสัตว์เซลล์เดียวส่วนมากสืบพันธุ์วิธีใดนะครับก็คือ สัตว์เซลล์เดียวส่วนมากจะแบ่งตัวครับแบ่งตัวแต่ถ้าแตกหน่อนี่จะเป็นไฮดรานะจะแตกหน่อ นะครับอะมีบาพารามีเซียมเขียนพารามีเซียมด้วย พวกนี้จะแบ่งตัว พารามีเซียม นะครับ แบ่งตัวก็คือแบ่งแบ่งเป็นสองชิ้นนะครับข้อสิบข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับแมลงนะครับแมลงเขาถามว่าข้อไหนไม่ถูกนะที่ครูแป๊กเขียนให้นี่คือถูก นะครับแมลงมีหกขามีอกหัวท้องมีปีกกับไม่มีปีกมันถ้าบอกมีปีกเสมอนี่จะไม่ถูกนะครับเพราะอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ นะครับสิบเอ็ดฟองน้ำขยายพันธุ์ด้วยวิธีไหนครับตอบงองูครับ อาศัยเพศก็ได้แตกหน่อก็ได้นะครับฟองน้ำเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะ ข้อสิบสองครับ สัตว์ในข้อใดจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งหมด นะครับก็คืองอคอควายครับพวกลำตัวโพรง นะครับกอไก่เนี่ยกุ้งเป็นพวกขาข้อหอยและหมึกเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ขอขอไข่พยาธิตัวตืดนี่เป็นตัวแบนตัวยีสต์นี่ตัวกลม ไส้เดือนเป็นตัวกลมไส้เดือนดินเป็นลำตัวปล้องนะครับพวกนี้คนละกลุ่มหมดเลยที่กลุ่มเดียวกันคือคอควายนะครับ ต่อไปครับ ยี่สิบสอง นะครับยี่สิบสองคืออะไร ยี่สิบสองคือหน้ายี่สิบสองคือข้อใดไม่จัดอยู่ในพวกผิวขรุขระนะครับผิวขรุขระก็จะมีเม่นดาวทะเลอีแปะทะเลปิงทะเลนะครับหมึกทะเลไม่เกี่ยวนี่อยู่กลุ่มหอยและหมึก นะครับข้อสิบสี่ในช่วงใดกุ้งมีการลอกคราบลอกคราบนี่เพื่อขยายพันธุ์นะลูก เพื่อขยายขนาดพูดผิด นะครับลอกคราบนี่เพื่อเพิ่มขนาดเขียนหน่อยครับ ลอกคราบเพื่อเพิ่มขนาด นะ ใครไม่จดมาทีต้องจดมาก่อนนะครับไฟล์อยู่ตรงแนบไว้สัตว์คู่ใดมีโครงสร้างการเคลื่อนที่เหมือนกันก็คือยุงกับแมลงปอครับ นะครับเป็นพวกสีเป็นพวก การเคลื่อนที่เหมือนกันนะครับก็คือ โครงสร้างการเคลื่อนที่เหมือนกันหมดเลยนะครับข้อสิบหก แตกหน่อมีฟองน้ำกล้วยไผ่นะครับ ยีสต์ไฮด้าก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสัตว์ก็คือยีสต์ไฮด้าฟองน้ำนะครับแต่ถ้าเป็นพืชก็เป็นกล้วยกับไผ่นี่แตกหน่อ นะครับ เห็ดลานี่คือสร้างสปอร์นะเห็ดลานี่คือสปอร์เขียนหน่อย นะครับสปอร์ จู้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 นะครับ ดาวทะเลก็แบ่งตัวใช่ไหม งอกใหม่ดาวทะเลนี่งอกใหม่นะครับไฮด้านี่อะไร ไฮด้านี่ก็แตกหน่อเหมือนกันนะครับแต่ดาวทะเลนี่งอกใหม่นะ ข้อสิบเจ็ดสัตว์ในข้อใดเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังทั้งหมดนะครับตอบงองูครับ นะ งูกระเต่าไม่ใช่เป็นเลื้อยคลาน กบเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ พวกนี้มีกระดูกสันหลังที่ไปขีดกรอบสี่เหลี่ยมไว้คือมีนะครับ มีกระดูกสันหลังหมดเลย ปลาทูเป็นพวกปลาก็มีนะครับ ข้อสิบแปด สัตว์ในข้อใดเป็นพวกเดียวกับไส้เดือน ไส้เดือนคือลำตัวปล้องนะครับ จะเป็นปลิงน้ำจืดกับทาก ปลิงน้ำจืดกับทาก แล้วระวังนะครับ ถ้าเป็นปลิงทะเลเนี่ยจะอยู่อยู่กลุ่มเดียวกับดาวทะเล คือพวกผิวขรุขระนะครับ แต่ปลิงน้ำจืดจะจะลำตัวปล้องนะ ต่อไปครับ สิบเก้า แมลงสาบมดตั๊กแตนอยู่ในกลุ่มไหนครับ อยู่ในกลุ่มขาข้อครับ พวกพวกแมลงจะอยู่ขาข้อนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับเอาขีดเส้นใต้ก่อนลูกขาข้อ ต่อไปครับหน้ายี่สิบสาม ยี่สิบสามคืออะไรพี่เป๊กแมลงสาบมดตั๊กแตนจัดอยู่อ้าวโจทย์ซ้ำนี่ใช่ไหม ขีดเส้นใต้ซ้ำเลยฉะนั้นขาเป็นข้อนะครับ ข้อยี่สิบปูกุ้งแมลงปอจัดเป็นประเภทใดอ้าวซ้ำอีกแล้ว <laughs> ขาเป็นข้อครับ นะครับ ข้อยี่สิบเอ็ด มดเนี่ยมีอยู่สามแบบนะครับ มดราชินีจะตัวใหญ่มีปีก เอาไว้สร้างไข่แล้วก็ควบคุมการทำงาน มดตัวผู้จะมีปีกสืบพันธุ์นะครับ แต่มดงานจะไม่มีปีกแล้วก็เป็นหมันด้วย นะครับ ลูกจำสามอันนี้ให้แม่นเลยนะครับ ข้อสอบออกบ่อย นะครับ ต่อมาครับ ยี่สิบสี่ เขาถามว่าช่วงไหนนานสุดก็ดูจากตัวเลขก็ง่ายเลยครับ วงกลมหน่อย นี่ไง เห็นชัดเลยจากหนอนเป็นดักแด้นะครับ หนอนคือลาว่า ดักแด้คือปิวป้านะครับ ต่อไปครับข้อยี่สิบสาม สัตว์กลุ่มใดพบในทะเลเท่านั้นพวกผิวขรุขระครับ มีใครมั่ง มีดาวทะเล เห็นไหมปลิงทะเล ชื่อมันเลเลหมดแหละ อีแปะทะเล อีแปะนะฮะ ไม่ใช่อีแป๊ก นะครับ อีแปะทะเล อะไรพวกเนี้ยนะครับ ต่อมาครับข้อยี่สิบสี่ ข้อไหนไม่ใช่การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ นะครับ ไม่อาศัย ไม่ใช่นะ ขีดเส้นใต้วงกลมมาหน่อย ข้อไหนไม่ใช่นะ ดูดีๆนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่อาศัยเพศก็คือคอกอไก่ครับ ผสมเทียมนี่เป็นอาศัยเพศนะครับ อาศัยเพศคืออะไรลูก คำว่าอาศัยเพศคืออะไร นะครับ คือก็คือไข่บวกกับอสุจิ เซลล์ไข่ของผู้หญิงบวกอสุจิของผู้ชายนะครับ เรียกว่าอาศัยเพศ แล้วก็จะเกิดการอะไร เขียนอีก เกิดการปฏิอะไร ปฏิสนธิ โอเคไหม ข้อยี่สิบห้า สัตว์ในข้อใดเป็นพวกสองเพศครับ ก็คือไส้เดือนไฮด้าก็ได้นะครับ ไส้เดือนสองเพศ ไฮด้าก็สองเพศนะครับ โอเคไหม โอเคนะครับ ต่อไปดูหน้ายี่สิบสี่ ตรงนี้ผ่านนะครับ ไปแบบรวดเร็ว จดมาก่อนนะ หน้ายี่สิบสี่ เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ ขีดเส้นใต้อีกทีครับ สัตว์กระดูกสันหลัง นะ มีอะไรมั่งเอ่ย จำได้ไหม อ่า เขียนหน่อย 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 นะครับ มีปลา นะครับครึ่งบก เลื้อย เขียนด้วยนะเลื้อยนี่เลื้อยคลานนะครับ สัตว์ปีก แล้วก็รอรอดอนอเลี้ยงลูกด้วยนม โอเคนะนี่คือมีกระดูกสันหลังนะครับ ข้อหนึ่ง จิ้งจกกับจระเข้ แตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันตรงหัวใจครับ คือสองอันจิ้งจกกับจระเข้เป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกันนะครับข้อสอบออกบ่อยนะลูก ข้อสอบออกบ่อยมากเพราะจระเข้เนี่ยหัวใจมันเหมือนมนุษย์นะครับนี่ฮะ นี่ทำเครื่องหมายสัญลักษณ์นี้หน่อยชิวๆเนี่ย คือสัตว์เลื้อยคลานปกติจะมีเอาอย่างนี้ปลาจะมีหัวใจสองห้อง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะสามห้อง สัตว์เลื้อยคลานจะสามห้องไม่สมบูรณ์นะครับคำว่าสามห้องไม่สมบูรณ์คืออะไรพี่แบ๊กด้านล่างเนี่ย มันจะทะลุกันได้คือมันจะมีผนังบางๆแล้วทำให้เลือดทะลุกันได้ แต่ถ้าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจะสี่ห้อง ซึ่งจระเข้เนี่ยอยู่กลุ่มนี้ที่จริงเป็นสัตว์เลื้อยคลานแต่หัวใจมาเหมือนมนุษย์ นะครับเพราะนั้นจระเข้จะหัวใจไม่เหมือนกับกับพวกตัวเองนะครับจำไว้ด้วยนะ ข้อสองครับ ผิวหนังมีเกล็ด ก็ชัดเลยครับหายใจด้วยปอดออกลูกเป็นไข่เข้แน่ๆครับ นะครับคางคกนี่ไม่มีเกล็ดถูกไหม นะครับ ปลาช่อนนี่หายใจด้วยเหงือก ตุ่นปากเป็ดออกลูกเป็นไข่นะครับแต่ว่าไม่มีเกล็ด นะ ข้อสาม เขาถามว่าสัตว์ประเภทไหนที่อุณหภูมิของเลือด นะครับตามสิ่งแวดล้อมถ้าอุณหภูมิเลือดตามสิ่งแวดล้อมเรียกสัตว์เลือดเย็นนะ สัตว์เลือดเย็นจะมีปลาสัตว์เลื้อยคลานครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับก็คือกอไก่ นะครับนะอุณหภูมิตามสิ่งแวดล้อมที่สัตว์เลือดเย็น ต่อมาครับข้อสี่การที่กระดูกสันหลังของมนุษย์ และสัตว์เลี้ยงนมมีลักษณะเป็นปล้องเพราะอะไรเคลื่อนไหวสะดวกครับขีดเส้นใต้หน่อย สันหลัง เป็นปล้อง เพราะให้เราเคลื่อนไหวได้สะดวกมันจะเคลื่อนเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เป็นปล้องๆแล้วต่อต่อกันอย่างเงี้ยกระดูกสันหลังมนุษย์อย่างเงี้ย ภาพออกไหมเนี่ยนะเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนที่นะครับ จดด้วยนะข้อห้าครับกลุ่มใดหายใจด้วยปอดครับมีเลี้ยงลูกด้วยนมกับพวกอยู่บนบก นะครับจะหายใจด้วยปอดเป็นหลัก นะ ก็ตอบข้อ งองูนะครับ ต่อไปครับข้อหก ส้มไปเที่ยวสวนสัตว์ใต้สมุทร ให้อันให้ระวังอันตราย โอ้โห อันตรายจากอะไรครับก็จากได้หมดเลยนะครับ นะครับอันตรายได้หมด ปลาดุกไฟฟ้า ปลากระเบนไฟฟ้าปลาไหลไฟฟ้า เฮ้ยข้อนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นขอไข่ไหม นะครับ ห้ามเอามือจุ่มลงในน้ำในบ่อน่าจะมีสัตว์ชนิดไหนครับ อืมตอบขอไข่นะครับแก้หน่อย แก้หน่อยแก้หน่อย ปลาดุกไฟฟ้าไม่น่าจะมีนะครับ ต่อมาครับข้อเจ็ด สัตว์ในข้อใดจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับก็ไส้เดือนดินกับปลิงครับ ปลิงนี่ต้องปลิงน้ำจืดด้วยนะขีดเส้นใต้หน่อย ไม่ใช่ปลิงทะเลนะครับถ้าปลิงทะเลจะอยู่กับดาวทะเลนะครับ ปลิงน้ำจืดจะอยู่กับไส้เดือนดิน ข้อแปดครับ กลุ่มนี้มีกระดูกกลุ่มนี้ไม่มีกระดูกครับตอบงองู นะครับกลุ่มนี้มีกระดูกกลุ่มนี้ไม่มีกระดูกตอบงองูนะครับข้อเก้า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จะมีขนเป็นผมครับ มีขนเป็นเส้นผมแต่ถ้าขนแผงเขียนหน่อยขนแผงชอบออกข้อสอบ ถ้าขนแผงนี่จะเป็นนกฮะเป็นพวกสัตว์ปีก นะ ถ้าขนเป็นเส้นเนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ต่อไปครับหน้ายี่สิบห้า หน้ายี่สิบห้า ไปแบบรัวๆเร็วๆ ครึ่งบกครึ่งน้ำเลื้อยคลานนะครับเหมือนกันตรงไหนเหมือนกันตรงเลือดเย็นครับ นะครับ ไข่เปลือกเนี่ยถ้าถ้าไข่มีเปลือกหุ้มนี่เลื้อยคลานอย่างเลื้อยคลานอย่างเดียว นะครับผิวหนังเปียกชื้นนี่ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างเดียวตัวอ่อนหายใจด้วยเหงือกนี่ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับแต่สัตว์เลือดเย็นเนี่ยจะทั้งสองอันนี้เลย ข้อใดไม่ถูกต้องครับสัตว์เลื้อยคลานหายใจด้วยปอดและผิวหนังนี่ผิดครับ หายใจด้วยปอดจะใช่ครับแต่ผิวหนังนี่ไม่ถูกนะครับ สิบสอง สัตว์ประเภทใดเป็นสัตว์เลือดเย็น นะครับเลือดเย็นผิวหนังหนามีเกล็ด นะครับเกล็ดแห้งด้วยนะครับลูกวงกลมคำว่าเกล็ดแห้งหน่อย ถ้าแห้งเมื่อไหร่ต้องเลื้อยคลานทันทีจำไว้นะ เกล็ดแห้งจะเลื้อยคลานทันทีเลยนะครับ โอเคไหมครับสัตว์ปีกจะเลือดอุ่นเลี้ยงลูกด้วยนมจะเลือดอุ่นพวกนี้จดหมดแล้วนะครับไปจดมาก่อน สิบสามสัตว์จะมีโอกาสสูญพันธุ์ได้มากเพราะอะไรนานๆออกลูกทีครับขีดเส้นใต้ ออกลูกนานๆครั้งนี่สูญพันธุ์แน่ครับ ช้างอะไรพวกนี้ครับออกลูกนานๆครั้งนะครับสิบสี่ข้อไหนเป็นปลาครับ ก็คือขอไข่ครับเป็นปลา นะครับขอไข่เป็นปลาแถมให้อีกตัวออกมาน้ำมีแล้วนะครับแต่มาน้ำนี่ออกลูกเป็นตัวนะระวัง ออกลูกเป็นตัวนะมาน้ำ นะครับและที่สำคัญคือตัวผู้อุ้มท้องด้วยอย่าลืม เพราะตัวผู้มีถุงหน้าท้องนะครับ สิบห้าปลากัดสืบพันธุ์แบบใดแบบอาศัยเพศปฏิสนธิภายนอกร่างกายนะครับ แต่ปลาฉลามกับปลาหางนกยูงออกลูกเป็นตัวปฏิสนธิภายในนะคือปลาส่วนใหญ่เลยนะครับ วงกลมไว้ครับปลาส่วนใหญ่นะ จะปฏิสนธิภายนอก นะครับเขียนหน่อยนะครับ ปลาเนี่ยส่วนใหญ่ โยงเส้นด้วยส่วนใหญ่ นะครับจะปฏิสนธิภายนอกแต่ก็ภายในก็มีนะครับก็คือปลาฉลามปลาหางนกยูง ออกลูกเป็นตัวนะครับ และปลาส่วนใหญ่ออกลูกเป็นไข่ข้อสิบหกปลาที่มีปฏิสนธิภายในคืออะไรเอานี่ไงฮะ ชัดเลยครับตอบงองู สิบเจ็ด สี่ขาไม่ต้องคิดแล้วแมวกับช้างครับออกลูกเป็นตัวครับชัดเลยฮะสิบแปดข้อไหนไม่ใช่นะระวังโจทย์ไอ้ที่ไม่ใช่วงกลมหน่อยไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็คืององูครับสลาเมนเดอร์ เป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับพวกนี้เลี้ยงลูกด้วยนมหมดนะครับแต่ตุกตุ่นปากเป็ดเนี่ยจะออกลูกไข่ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกนมที่ออกลูกเป็นไข่ ชาวบ้านก็ออกลูกเป็นตัวนะครับไอเวนนี่ไข่ นะครับ สิบเก้า ข้อใดเป็นลักษณะเหมือนกันของครึ่งบกครึ่งน้ำกับเลื้อยคลานเป็นพวกเลือดเย็นครับ ครึ่งบกครึ่งน้ำกับเลื้อยคลานเนี่ยขีดเส้นใต้ครับเป็นพวกเลือดเย็นเหมือนกัน นะครับไข่มีเปลือกหุ้มแหไข่มีเปลือกแข็งหุ้มนี่จึงคือเลื้อยคลาน เออโทษทีเออใช่ใช่ไข่มีเปลือกแข็งคือเลื้อยคลาน นะครับ ยี่สิบขนแผงอ่านกเลยครับเมื่อกี้เพิ่งพูดไปขนแผงนี่จำได้ไหมขนแผงเนี่ยโยงมาฮะขนแผงก็คือนกไง จำได้ใช่ไหมเพิ่งเขียนให้เลยนะครับ ต่อไปครับหน้าถัดมาหน้าสุดท้าย ข้อใดไม่ใช่การสืบพันธุ์ของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำไม่ใช่นะครับตอบคอควายครับ ผสมภายในลำตัวนี่ผิดนะครับครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ภายนอกลำตัวนะครับแล้วก็ออกลูกเป็นไข่ นะครับข้อยี่สิบสองปฏิสนธิภายนอกออกลูกเป็นไข่ก็คือพวกปลากับครึ่งบกครึ่งน้ำครับ ปฏิสนธิภายนอกออกลูกเป็นไข่นี่คือพวกปลากับ ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับยี่สิบสามสัตว์ประเภทใดเป็นสัตว์เลือดเย็นพูดปากจะฉีกแล้วครับเมื่อโตหายใจด้วยปอดโอ้ครึ่งบกครึ่งน้ำเลยครับแต่ตอนเล็กๆนี่หายใจด้วยเหงือกนะครับตอนเล็กๆหายใจด้วยเหงือกนะพอโตหายใจด้วยปอดนะครับครึ่งบกครึ่งน้ำ ยี่สิบสี่สัตว์ในข้อใดคางคกจงโคร่งก็หน้าตาเหมือนคางคกครับไปเปิดดูใน Google นะ จงโคร่งกบอะไรพวกนี้ครับเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำหน้าตาเหมือนคางคกเลย ยี่สิบห้าเลือดเย็นครับ เลือดเย็นก็จะเป็นพวก ปลาครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วก็เลื้อยคลานนะครับพยูนนี่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่เลือดอุ่นนะ ไก่นี่สัตว์ปีกเลือดอุ่นนะครับแมวสิงโตทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับเลือดอุ่น นะครับโอเคเขียนเลยครับจบคลิปห้าสิบหกครับสวัสดี